สวัสดีครับพบกับช่อง DB TOYS MODEL เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้จะมารีวิวงานจับฉลากชุดเก่าอีกหนึ่งชุดนะครับ จะอยู่ในชุดมังกรเชนลอนครับ Ultimate Variation นะครับผม ถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ป๋าเบนะครับในร่าง Super Saiyan Blue นะครับผม กำลังทำท่าปืนใหญ่กาลิกนะครับ จริงๆตัวนี้ผมก็ มีแล้วแหละแต่ว่าไม่มีกล่องผมเลยขายไปแล้วก็ไปซื้อตัวแบบมีกล่องมานะครับผม โอเคด้านหน้าเป็นอย่างนี้ครับ ด้านข้างครับ ด้านหลัง อีกข้างหนึ่ง ด้านบนนะครับเป็นรางวัล F นะครับผม ก็จะมาเป็น3ชิ้นนะครับผม ช่วงบนลำตัวช่วงล่างแล้วก็เป็นก้อนคำนะครับ ช่วงบนก็จะห่อ บับเบิ้ลตรงส่วนหัวมานะครับ ก็ต่อได้เลยตามล็อกของมัน ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองวางดูแบบว่าไม่ต้องใช้ก้อนค้ำนะครับ เหมือนจะยืนได้นะครับ เพราะว่าตัวเก่าผมก็ได้มามือสองเหมือนกันแล้วก็ไม่มีก้อนค้ำนะครับมันก็ยืนได้ แต่ว่าพื้นนี่ต้องเรียบ นี่ แล้วก็ก้อนค้ำมันใส่ข้าง ก้อนค้ำก็ใส่เป็นด้านหลังนะครับผม ไม่ได้เจอกันพักหนึ่งทำไมมันรู้สึกมันแปลกตายังไงก็ไม่รู้ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูภาพกันใกล้ๆรายละเอียดตั้งแต่ส่วนผมเลยแล้วกันครับ ส่วนผมก็เป็นสีด้านๆนะครับ ไม่ได้มีการลงเฉดสีอะไรแค่ ทำรายละเอียดเป็นเส้นๆอย่างเดียวก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ส่วนหน้าก็เป็นประมาณนี้ครับ ชุดกอของป๋าเบก็เป็นแบบรัดรูปเนาะ จะเห็นลายกล้ามเนื้อจะมีการลงสีเข้มตามร่องกล้ามนะครับ นี่ ทำออกมาค่อนข้างสวยนะครับ มันดูเข้มๆดี ส่วนชุดเกราะก็ มีการลงเงาตามขอบนิดหน่อยนะครับ ส่วนช่วงล่างก็เหมือนช่วงบนครับผม ลงสีเข้มตาม ร่องกล้ามนะครับ นี่ ประมาณนี้ รองเท้าก็ไม่มีอะไรมากครับ ก้อนค้ำก็จะมาเป็นสีใสขุ่นนะครับผม เดี๋ยวเรามาวัดความสูงดูนะครับ งานพวกสายย่อส่วนมากจะไม่ค่อยสูงนะครับผม อยู่ที่ 21 เซนนะครับ งานนี้ผมค่อนข้างชอบนะ ถ้าจะให้ดีนะต้องวางคู่กับโงกุลนะครับงานนี้จะมีโงกุลอีกตัวหนึ่งกำลังทำท่าพลังขึ้นเต่า เอามาวางคู่กันป๋าเบก็ทำท่ากาลิกันโงกุลเขาทำท่าพลังขึ้นเต่าหันหน้าเข้าหากันไม่ใช่สิหันหลังเข้าหากันแล้วก็ กำลังทำท่าปล่อยพลังด้วยกันนะครับสวยมาก นี่ ส่วนตัวผมว่าป๋าเบเนี่ย จริงๆมันน่าจะทำ น่าจะลงสีผมให้ดีกว่านี้หน่อยเนาะ มันดูจืดๆไปหน่อย หรือไม่ก็ทำเป็นสีเมทัลลิกก็เลย ตรงผมมันเนี่ยให้มันแววๆหน่อยจะสวยมากเลย ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าทำผมเบตัวเนี้ยเป็นสีอย่างเงี้ยโอ้ยังสวยเลย ลองนึกภาพตามนะครับ อันนี้เป็นงาน แม็กซิมาติกนะครับผม บีต้า Super Saiyan Blue นะครับ แต่น่าจะเหนือกว่าขั้นบูขั้นหนึ่งตอนที่มันสู้กับจีเลนน่ะไม่รู้ว่าขั้นอะไรแหละ มันจะก้าวข้ามบูไประดับหนึ่ง สีมันจะสวยมากมันจะแววถ้าเอามาเป็นสีของตัวนี้นะ สวยมาก เดี๋ยวผมเอาโงกุลชุดเดียวกับป๋าเบมาให้ดูนะครับว่าวางคู่จะเป็นยังไงมาลอง วางคู่กันดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หันหลังเข้าหากันต่างคนก็เตรียมปล่อยพลังของตัวเองนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ หรือว่าลองหันหน้าเข้าหากันดู อันไหนมันเข้ากว่า จริงๆมันก็ได้ทั้งสองนะ นี่ พลังขึ้นเต่ากับปืนใหญ่กาลิกนะครับ แต่ที่ผมวางในตู้ผมจะวางหันหลังเข้าหากัน รู้สึกว่ามัน สวยกว่านะครับ งานนี้ก็สวยหลายตัวนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ออกมารีวิวให้ชมกันนะครับผม โอเคครับสำหรับงานนี้ก็ ไว้เพียงแค่นี้นะครับผมใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ